ได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุสาธุสาธุ ไหว้พระวัน อ่าวันแรกปฏิทินของปีวันแรกไหว้พระปีใหม่ มื้อแรกนะคะ ของหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง
มื้อนี้
ยังล้นหลาม
ได้สวดมนต์ปีใหม่ซึ่งจริงๆแล้ววงเฮาก็สวดมนต์ก่อนการแสดงตลอดนะครับแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีแม่มาจากบ้านเก่า
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ ปกติแล้วสวดมนต์ทุกมื้อแต่บางคนอาจจะบ่ได้สวดแต่มื้อสำคัญก็อยากให้มาสวดอยู่เพราะว่าจริงๆคือมันเป็นความเชื่อเฮาเฮ็ดอาชีพนี้เฮาเฮ็ดอาชีพใดผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเชื่อแบบใดเฮาก็ต้องปฏิบัติแบบนั้นนะครับอันนี้ก็สืบมาตั้งแต่ระเบียบจนมามันเป็นวงของเฮาก็เฮ็ดทุกปีเฮ็ดแล้วมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเฮาก็มีอย่างน้อยเฮาก็มีสติปัญญาว่าเฮาต้องคิดดีทำดีเฮาต้องมีธรรมะอยู่ในใจก็บ่มีหยังในมื้อปีใหม่เฮาก็มื้อวานก็อวยพรกันไปแล้วแต่ พรประเสริฐมาแต่ทางใดก็แล้วแต่มันบ่คือพรจากตัวเองถ้าเฮายังบ่รู้จักตัวเองหรือปกครองตัวเองครองตนครองคนครองงานไม่ได้ เฮาก็สิบ่สามารถยับยั้งชั่งใจในการที่จะ แตกออกนอกลู่นอกทางเฮาก็สิลืมหัวใจหลักของเฮาก็คืออาชีพ ทุกคนกันคนที่ ฮักตัวเองจะต้องฮักอาชีพเพราะว่าอาชีพเป็นสิ่งเดียวที่จะเป็นที่มาของเงินเพราะว่าเขาเลือกที่จะเฮ็ดตอนนี้หรือตอนหน้าอนาคตที่เขาจะเลือกเฮ็ดสิ่งอื่นเขาก็ต้องเข้าใจในคำว่าอาชีพต้องมีหลักในการทำงานว่างานมันต้องเป็นแบบไหนเขาต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองในหน้าที่การงานเท่านั้นมันจังสิยืนหยัดได้ คันคนประมาทในหน้าที่ของตัวเองถือว่าเป็นการบ่ให้เกียรติตัวเองแล้วก็บ่ฮักตัวเองผลตอบรับมามันก็สิบ่ดีถ้าคนเฮาอยากเจริญบ่แม่นว่าอยู่คณะใจเกินร้อยจะอยู่คณะใดหรือไปเฮ็ดอาชีพใดก็แล้วแต่ ถ้าเฮาประมาทหรือบ่ใส่ใจหรือบ่มีหลักในการทำงานเฮ็ดตามอารมณ์ของตัวเองมันก็สิบ่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมันก็สิบ่ประสบความสำเร็จในกิจการหรือสิ่งที่พวกเฮา เฮ็ดฉะนั้นคันเฮาคิดว่าเฮาชีวิตที่เหลืออยู่เฮาอยากมีคุณค่าเฮาอยากมีเงินมีทองอยากมีฐานะที่มั่นคงแข็งแรงจะต้องรู้จักฮักในอาชีพของตัวเองมื้อนี้ก็บ่มีหยังครับหรือว่าอวยพรไปแล้วมื้อนี้ให้ข้อคิดสาธุครับ
สาธุ พี่น้องไหว้พระหลายเพื่อน แม่แม่จากบ้านคอก ลูกน้องลูกเต้า ค่ะ สาธุสาธุ